ทักทายพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็มาแต่งตรงแต่งตัวอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว <coughs> ว่าสิไปหาเข้าไปในครัวก่อนนะคะ อืม เข้าไปในครัว ไปหาล้างถ้วยล้างชามกันแม่บ้านแม่เรือน เหมือนเดิมนะคะ ไปหาเฮ็ดล้างถ้วยล้างชามนึ่งข้าวเป่าไฟ ถ้าได้กินข้าวกินน้ำยามมื้อเช้าพี่น้องนะคะ วันนี้อาจจะมีธุระนะคะ ไปนะคะ ไปเอ่อ ไปบ้านนั้นเช่าที่เราไป อ่า วางมัดจำไว้แล้วนะคะ พ่อใหญ่ว่าจะพากันไปนะคะ ไปเบิ่งไปไปเบิ่งส่วนใดที่เราจะไปซื้อแต่งเติมจักหน่อยเนาะ เพราะว่าบ้านเช่าหลังนี้นะเขาเคยเช่ามาแล้วนะคะ แล้วเราไปเบิ่งกะอันใดที่เราอยากเปลี่ยนอยากหยังนั่นล่ะเราสิไปเบิ่งนะคะ เออ แล้วแต่เพิ่นเนาะ อ่า เดี๋ยวใดเราบ่มักเราก็สิซื้อสิเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ อืม
ตื่นเช้ามาก็มาทาครีม
สายอีหลีวะนี่ ไปพี่น้องเราเข้าครัวกัน มานั่งเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวกะ ช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่า Facebook มีการเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคน เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงบ่ให้เห็นนั่นวิวยอดวิวนะคะ ตอนนี้ก็เป็นคือกันเบิดเนาะ ผู้ใดเป็นแน่พี่น้องสาวเดือนเป็นเลยทั้งสามโปรไฟล์เลยนะคะ ไม่ให้เห็นยอดวิวเลยจ้า เข้าไปดูยอดวิวแบบนี้บ่เห็นเลยนะ บ่มียอดวิวให้เห็นเลยนะ นี่ทุกคน ไม่มียอดวิวเลยจ้ะ นะ เขา เขาเอิ้นว่าระบบ เกี่ยวกับระบบ ระบบมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเป็นกับทางระบบของเพิ่นนะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะคะ เพิ่นว่าบ่เป็นหยัง มันเป็นเกี่ยวกับระบบของเขาเองนะ อ่า ต้องรอนะคะ ต้องรอก่อน
พ้อกันแล้วหยุดก่อนจ้ะพี่น้อง เจ้าว่า สามระยะ
อ่ะบัดนี้สาวเดือนจะได้ลาพี่และน้องไปนะคะ คลิปนี้ก็ได้ สวัสดีค่ะ